สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับเคสเสริมจมูกนะคะ ที่สาขานครปฐมนะคะ อันนี้จะเป็นหลังทำทันทีนะคะ ก็คือมีดั้งเลย อันนี้คือโด่งมากเลย
ใช่ทรงพุ่งมาก
ใจเราอยากได้โด่งแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
รู้เลยว่าหน้าเปลี่ยนแน่ๆอันนี้นะคะ อันนี้ให้ดูด้านข้างนะคะ เจ็บไหมคะ
นิดนึงค่ะตึงๆใช่ค่ะ
แค่แบบตอนฉีดยาชาด้วย
ๆอันนี้มาจากที่ไหนคะ
อัน
ถ้าวังเย็นค่ะ
วังเย็น
นี่ให้ดูด้านข้างสวยมากเลย
ทำไมถึงอยากเสริมนะเอ้ย <laughs> เสริมจมูกเหรอคะตอนแรก
ค่ะเนี่ยตั้งใจอยากจะเสริมอยู่แล้วแต่คุณหมอมันเบามาก
อืม
ขอดูรูปหลังทำหน่อยนะคะ
นี่นะ
ก็คืออันนี้ก็คือจะไม่ค่อยมีเลยเนาะ
ใช่แต่ซูมให้ดูนี่ พอทำปุ๊บหน้าก็ดูมีมิติขึ้นมาเลยนะคะสังเกตได้เลย หลังทำก็คือ ดูมีมิติมากขึ้นดูหน้าแบบว่าเรียวมากขึ้นด้วยแล้วตาก็ดูเฉี่ยวมากขึ้นนะคะเพราะว่าการมีดั้งค่ะก็จะเปิดหัวตาให้หัวตาเนี่ยเฉี่ยวมากขึ้นนะคะ
อันนี้สวยถูกใจเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถูกใจ
อันนี้เป็นหลังทำทันทีเลยนะคะ ไม่บวมไม่เขียวเลยนะ ดูตาไม่เขียวไม่ช้ำเลย คุณหมอเอามือเบามาก แล้วก็ก่อนเย็บปิดคุณหมอก็จะให้ดูทรงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็ ขอบคุณนะคะค่ะแล้วแค่นี้ค่ะ